สบายดี LT Vision โครงการไฟฟ้าพลังงานลม แขวงเซกองและแขวงอัตตปือ ธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ เอ ดี บี และมอนสูนวินส์พาวเวอร์ได้ลงนามในสัญญาเงินกู้แบบ Non-Recourse Financing Package มูลค่า หกร้อยเก้าสิบสองจุดห้าห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานลมม่อนศูนย์วินฟาร์ม กำลังการผลิต หกร้อย เมกะวัตต์ ที่แขวงเซกองและก็แขวงอัตตปือ เพื่อส่งออกและก็จำหน่ายไฟฟ้าให้กับเวียดนาม โดยโครงการดังกล่าวจะเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานลมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นแห่งแรกในสปป.ลาว ที่คาดว่าจะมีส่วนช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อปีได้เทียบเท่าอย่างน้อย เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ตันคาร์บอนไดออกไซด์ โดย เอ ดี บี เป็นผู้จัดการในการวางโครงสร้างและก็แผนการเงิน ซึ่งเงินกู้มีรายละเอียดดังนี้ครับ หนึ่ง เงินกู้แบบ A จำนวน หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐจากแหล่งเงินทุนสามัญของ เอ ดี บี สอง เงินกู้เสริมพิเศษจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งประกอบด้วยเงินกู้จากธนาคารไทยพาณิชย์ของประเทศไทยจำนวน หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ และซูมิโมโตะมิตซุยแบงกิ้งคอร์ปอเรชั่นอีก ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ สาม เงินกู้เงื่อนไขผ่อนปรนที่บริหารโดย เอ ดี บี จำนวน ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ สี่ เงินกู้คู่ขนานจำนวน สามร้อยแปดสิบสองจุดห้าห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ และ ห้า เงินช่วยเหลือแบบให้เปล่าจากหน่วยงาน Asia Development Fund หรือ เอ ดี เอฟ จำนวน สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันหนึ่งครับ รัฐบาลสปป.ลาวให้ความสำคัญกับการพัฒนาแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้า และส่งเสริมการผลิตพลังงานหมุนเวียนเพื่อสร้างความมั่นคงด้านพลังงานไฟฟ้า และการส่งออกซึ่งเป็นแหล่งที่มารายได้สำคัญต่อการเติบโตเศรษฐกิจของสปป.ลาว ทั้งนี้ครับ ปัจจุบันสปป.ลาวมีแหล่งผลิตไฟฟ้าที่มีกำลังการผลิตตั้งแต่ หนึ่ง เมกะวัตต์ขึ้นไปจำนวน เก้าสิบสี่ แห่ง รวมกำลังการผลิตทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ เมกะวัตต์ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การผลิตภาคพลังงานมีมูลค่า สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก พันล้านกีบ หรือประมาณ แปดหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท และรายได้จากพลังงานไฟฟ้าคิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้า ของ จี ดี พี ขอบคุณข้อมูลจากสถานกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขต แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี